วัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาตามแนวทางฮานอยวอรี่ของวันที่สิบเจ็ดเนาะมีจุดร่วมจุดเจาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อหวยรัฐบาลไทยออกนำเหมือนอยากสวยจักหน่อยเข้าไปหาเก็บตกในบ้านเพิ่งออกมาเนาะค่ะไปหาเก็บตกในบ้านโค้งสุดท้ายด่วนๆหัวแต่ออกมาเพิ่นก็เลยบ่ทันได้ถ่ายฮานอยวอรี่นะคะ
เอามาเบิ่งของวันที่สิบหกที่ผ่านมาครับ
โอ้แจ้งดีมื้อรุ่นน้องสิเนาะอ๋อคือบ่สลาดเนาะถ่ายมาโดน
แจ้งบ่
แจ้งบักคักของวันที่สิบหกของเมื่อวานนี่ค่ะมีเข้าสองสี่กับสองหนึ่งนะคะชุดร่วมเพิ่นเข้าอยู่สองคู่ค่ะอันนี้เป็นชุดร่วมนะคะมาเบิ่งของวันที่เอ้ยของสิบหกของเมื่อวานเนาะมีเข้าลาวสตาร์สามห้า
เจาะ นอกนั้นมีแต่เขาเลขเด่นครับ
แล้วก็ นอกนั้นเขาเลขเด่นค่ะ ค่ะมันเข้าซ้ำนั้นมื้อใดมีลาวมันจะบ่ค่อยมาเข้าหลายเนาะแม่นอีหลีโอ้ลืมถ่ายทางนี้ทางนี้วิวงามแล้วก็เลขแจ้งดีซุมื้อคือเที่ยมีแต่ทางนั้นเนาะเออทางนี้เป็นตาเบิ่งอยู่มันได้ปลาผักนำผู้เที่ยขาวจากภาคอันนี้ใครค่ะ
คันมันนั่นนั่นไงเป็นก็เบิ่งที่จริงว่าอยากทาจั่งใดว่ามันแจ้ง
บ่มันเห็นปูนถ่ายทางนี้งามกว่าแล้วก็แจ้งกว่าแล้วก็เห็นผักเขียวๆนำค่ะโอ้มื้อนี้มื้อนี้เป็นรัฐบาลไทยออกเนาะหลายท่านหลายอาจารย์จักสิซื้อนำอาจารย์ใดปวดประสาทอยู่นี่ <laughs> ซื้อแล้ว
ลืม ลืมฝันแรกพ่อใหญ่ลีไปน้อฝันแรกพ่อใหญ่ลีงวดที่ผ่านมานั่น
เอาเอามาโชว์เดี๋ยวนี้ก็ได้เด้อเอามาโชว์นำ
งวดเออกันนะก็งวดที่ผ่านมานั่น
นี่บ่ เอาอันหกเอาฝันแรกติมาโชว์เอาบ่สิไปเอามาให้
เออแปลว่าไง
เอาเว้าท่าเด้อ
อ่า
ให้ เอฟ ซี เรื่องเพิ่นอยากโชว์ฝันแรกเพิ่น
ฝันแรกกันที่ว่าผู้เฒ่าจูงเด็กน้อยขึ้นมาสองคนมันออกจากคุณตุ้ยเก้าสองแม่นบ่เฮาพากันไปตีอั่นเก้าแปดเนาะแม่นบ่
ตีเก่าๆ
เก้าแปดเก้าเก้าติเพราะว่าผู้เฒ่ามาหาผู้เฒ่า แต่ว่าจูงเด็กน้อยมาสองคน ที่จริงกับฝันถือว่าฝันแม่นอยู่เดะแต่ว่าแฮ่งตีบ่ได้มันเป็นจั่งใดน้องวดนี้สิตีให้มันแตกอยู่นี่
เพิ่นว่าอยากโชว์ฝันแรกเพิ่นเพิ่นว่า เอฟ ซี สิลืมเดี๋ยวหาเว้าเล่นไป
มันสิลืมหมดล่ะมันแต่โดน
เว้าเล่นไปเดี๋ยวสิหาให้ค่ะเพิ่นว่า เอฟ ซี สิลืมเดี๋ยวโชว์ฝันแรก
มันแต่โดนก็บ่เป็นหยังเอามื้อนี้จ้อๆนี่ล่ะ
ฝันแรกอยู่ไสน้อเว้าเล่นไปก่อนสิหาให้ค่ะ
บ่อันนี้เป็นของน้อยซะอันนั้นจั่งค่อยว่ากันได้ดอก
เด้อ
อา
บ่ได้ลงเด้
เออคือจั่งนั้น
ก็โชว์ให้เพิ่นเบิ่งไปนำเว้าไปนำตั่วเนาะ
เออ
บ่ได้โชว์หลายคลิปเดะเซาลงแล้วมันค่ำแล้วพอเว้าไปสิโชว์ให้เบิ่งซื่อแม่กองเว้าเล่นไปแหม
เดี๋ยวจั่งนี้ก็ได้ อืม
มาเฮ็ดเป็นคลิปไว้จั่งใด
ก็เดี๋ยวจั่งค่อยอั่นเบิ่งของอันฝันแรกครับก็ถือว่าแม่นอยู่ดอก
อันนี้บ่แม่นเด้เนาะอย่าโซ่มั่วเด้อบ่แม่นดอกเนาะ
เอออันนี้ก็
ฝันแรก บ่ได้บ่ได้ลงคำว่าฝันแรกบ่แม่นบ่ตรวจเบิ่งเอา
อืม
แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่บ่ฝันว่าจั่งใด
แม่น
แม่นอยู่บ่
แม่นแม่น
จักฝันว่าจั่งใดจำได้บ่บ่
จำได้เพียงจำบ่ได้เลย ความจำดีอยู่เดะทันได้เฒ่าว่าก็ได้ อายุหลายซื่อๆกลับมาเบิ่งฮานอยของวันที่สิบเจ็ดเนาะครับ เป็นได้ได้เวลาไปคุณตุ๋ย
บ่มันจะได้ สี่นาที โอ้เออเออสู้ได้ลืม
อันมาเบิ่งชุดรวมครับ
ชุดร่วมของวันที่สิบเจ็ด ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด สามศูนย์เจ็ดสี่ จับคู่เจ็ดสามสี่ศูนย์สี่สามเจ็ดศูนย์ พิเศษปกติ วี ไอ พี ก็มีห้าเจ็ดหกสาม จับคู่ หกห้าสามเจ็ดหกเจ็ดสามห้าเบิ้ล มื้อนี้ เบิ้ลเบิ้ลสองสองแปดแปดด้วยค่ะ อันนี้เป็นช่องชุดร่วมวันที่สิบเจ็ดนะคะ
เบิ่งชุดเจาะครับ
ชุดเจาะของ
ขึ้นอีกบ่
ชุดเจาะร่วมน้อยเนาะ
พอดีบ่
อ่ะพอดี ก็สิ เป็นอย่างเอียง ก็สิบ่ได้อ่านให้นะคะสีแดงๆน่ะเป็น <coughs> จุดจับเองอยู่ฝั่งทางนี้
เห็นไหมบรรทัดเฮาบ่
สีแดงๆบ่เห็น แม่บรรทัดบ่มีบ่ได้ซื้อให้เบิ่งอยู่บ่ บ่มีเด้แม่บรรทัดเสียใส่ สีแดงๆน่ะเป็นชุดจับเองชุด ที่ว่าดาวอยู่ทางนี้เป็นชุดเด็กเด่นเด็ก นี่เพิ่นนี่ หาจับคู่ อันนี้เป็นชุดจับเองสีแดงๆค่ะ อันนี้เป็นเลขเด่นเลขวิ่งอยู่ สามารถเอาไปวิ่งได้มักตัวใดอยู่ทาง
เลขเด่นเด้อครับ เข้าดี
ที่ว่ามีดาวติดเนาะค่ะ ค่ะเอาลงได้
เลขเด่นนี่ลางเที่ยก็เข้าหมดซุน้อยลางเที่ยก็ บ่เข้าหมด แต่ว่าก็ถือว่าเข้าหลายครับ
อ่ามันปวดแขนเอาลงได้แคปหน้าจอไว้แค่นั้น ใส่อันนั้นเพิ่นมันโชว์หลายอันเพิ่นสิเพิ่นสิงงเนาะ
นี่งง
เอาไปว่ามันบ่
ฝันแต่เฉพาะฝัน
ก็บอกให้ฟังซื่อๆก็ได้ ก็จำบ่ได้ดอกมันจะโดนเนาะ ก็เข้ากันกับอันนี้อยู่เด้อ
พอได้ติ
อืมเอาไปไว้บ่ได้ว่าเจ้าก็สิบ่งงติ อยากโชว์ติ
งงแล้วเนาะงงแล้วเนาะ
งงเลย อันใดเป็นฮานอยอันใดเป็นอิหยัง
เดี๋ยวจั่งค่อย อั่น บอกเพิ่นก็ได้ดอกจั่งบ่งง
เว้าในนี่เอาก็ได้ดอกบ่ได้นั่นดอก เพิ่นสิงงเพิ่นว่าอย่าลืมฝันแรกเพิ่นเพิ่นฝันว่าจั่งใดบ่ จำบ่ได้
ฝันแรกฝันว่าเขาสิให้ของขวัญปีใหม่ผู้เฒ่า
จะโดนแล้ว
ก็เลยว่าเพิ่นเขา ผู้ใดอายุน้อยเริ่มแต่หกสิบนี่ให้นั่งอยู่ หัวแถวปลายแถวนั่นก็สิแม่นอายุหลาย พอไปฮอดแล้วเขาจั่งบอกว่า พ่อใหญ่พลีเจ้าไปอยู่ปลายแถวพู้นว่านี่ว่า เจ้าอายุหลายแล้ว ก็เลยไปตามที่คำที่เขาว่า บัดพอไป นั่นล่ะพอเขาให้ของขวัญไล่ไปไล่ไปไปฮอดหม้องพ่อใหญ่ลีอยู่บัดว่าอั่น พ่อใหญ่ลีเจ้าอั่นอายุเท่าใดเขาถาม ก็เลยบอกว่าอายุ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า เขาเลยว่าบ่แม่นเจ้านั่นน่ะ อายุเก้าสิบหกแล้วเจ้ารู้จักบ่ คนมานั่งโต๊ะนี่มีแต่ สูงสุดก็คือเก้าสิบหกปี เลยว่าเอาของขวัญมาให้เลาสองสองกล่องเลยบัดนี้ว่า พอเอามาแล้วบัดนี้ เลยเถียงเขาบ่แม่นข้อยมันอั่น อายุไอ้ หกสิบเก้าเดะบ่แม่นเก้าอั่นสิบหกก็เลยว่างี้ เขาก็เลยว่าโอ๊ยเจ้าอย่ามาเถียงเถาะโต๊ะนี้มีแต่เก้าสิบหกก็เลยว่ามามาเอาของขวัญมาให้เลาหมดเลยเอามาให้สามกล่องเลย ก็เลยได้ของขวัญนำเขาก็เลยบ่เถียงเขา เพราะว่าได้ของขวัญหลาย
เก้าเก้าสาม
หลายก็หลายว่าคันได้ของขวัญหลายอยู่
ของควรหน่อย
อืม
เออ
ก็เลยตามนั้นล่ะ
อ่าซื่อๆ
ตีฝันเบิ่งเอาครับฝันแรกนี่ก็เข้าดีอยู่ เพราะว่าฝันก่อนหน้านี้
อ่า
มันเป็นฝันว่าผู้เฒ่าจูงมา
เอาโชว์ครั้งสุดท้ายบัดสรุป
มันเลยไปออกเก้าสองพากันตีเก้าเก้ากับเก้าแปด
ฮานอย โชว์ได้สิจบคลิปแล้วจะฟ้าวลงให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ครับ อันนี้มาเบิ่งของอัน ชุดฮานอยวันที่สิบเจ็ดครับ
อ่า อันนี้เป็นชุดเจาะ ยับลงอีกจักหน่อย อ่าแคปหน้าจอไว้ค่ะ ไปซูมเบิ่งตัวใหญ่ปานใดก็ได้ค่ะ เอาให้ เอฟ ซี มันหมานมื้อนี้ บ่ว่าสิฮานอย รวมไปทั้งไทยพร้อมมื้อนี้มีทั้งไทยทั้งฮานอยเนาะมื้อ เป็นมื้อโชคหมานมื้อเฮงของ เอฟ ซี มัน ออกตัวใดก็ให้ถือภายในนี่ฮานอย สามตัวแตกสองตัวแตกมีโชค ตลอด เอฟ ซี โชว์อันนั้นแม่ก็โชว์โดน ให้มันหมานมื้อนี้ให้ปังๆ สามตัวแตกสองตัวแตกซื้อตัวใดก็ให้ได้เงินมื้อนี้เนาะ ให้รวยๆรวยๆรวยๆทุกคนเลยเอฟซี
คุณตุ๋ยเอานำมาก่อนเอาบ่จะพาตุ๋ยเอามา
ยับลงแน่คือโชว์สูงแต่
เอาเฮาสิฝากไทยนะ
นี่ไหมยับลงมา มันบ่เห็นเลยมันยังนี่เออนั่นล่ะเออพอดีนั่นล่ะซ้ำน่ะ
เห็นบ่
ก็บอกเราก็โชว์ตัว
ขอ ขอฝากไทยสี่ตัวนำเด้อครับนี่มันมีธงชาติไทยอยู่ดอก ไทยสี่ตัวนี่ก็ให้มาตั้งแต่ต่องวดพู้นครับ เพราะย้านลืม ย้านลืมก็เลยเอามาให้เบิ่งนำครับ ขอให้โชคให้หมานครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ